ควรจะปฏิบัติอย่างไรกับคนที่เพิ่งตายใหม่ๆ เรื่องที่เขียนลงในฉบับนี้ไม่ใช่เกิดจากปัญหาที่ข้าพเจ้าหรือใครคนหนึ่งเป็นผู้ถาม แต่หากเป็นเรื่องที่เทพเจ้าองค์ที่เคยตอบปัญหาอธิบายให้ฟัง เพื่อต้องการที่จะให้คนที่ยังอยู่ในโลกมนุษย์ได้เข้าใจถึงสิ่งที่ควรกระทำแก่คนที่เพิ่งตายไปใหม่ๆ คนในโลกเกือบจะทั้งหมด ทำกันไปตามความเคยชินหรือทำไปตามความเชื่อถือที่สืบต่อกันมาโดยไม่เข้าใจเหตุผล และส่วนมากของพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับคนตายไม่ว่าชาติไหนภาษาไหน เท่าที่ท่านมองเห็นรู้สึกว่าเป็นประโยชน์แก่คนที่ตายไปแล้วน้อยมาก มิหนำซ้ำแทนที่จะเป็นประโยชน์กลับเป็นการหน่วงเหนี่ยวให้คนที่ตายไปต้องอยู่ในความทุกข์ทรมานขึ้นไปอีกโดยไม่จำเป็นท่านบอกว่าคนที่จะละจากโลกมนุษย์ไปแล้วในระยะแรกๆควรจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่อยู่ในโลกเดียวกัน เพราะถึงอย่างไรคนที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะนั้นก็ไม่ใช่คนที่หลับหูหลับตาทำอะไรโดยที่ไม่เห็นผลแห่งการกระทำของตนและคนที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะที่มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์มานั้นก็มีไม่ใช่น้อยแม้มนุษย์จะไม่ทำบุญให้เลยท่านเหล่านี้ก็ยินดีจะให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่มาสู่โลกของโอปปาติกะอย่างเต็มที่และทำด้วยความเต็มใจ และส่วนมากก็มีความสันทัดหรือมีความชำนาญในการที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ที่มาสู่โลกแห่งวิญญาณ เรื่องที่ทำให้ยุ่งยากซึ่งท่านอยากจะขอร้องให้มนุษย์เลิกก็คือ ถ้าหากว่าญาติพี่น้องทั้งหลายจะพยายามไม่ให้มีความโศกไม่ให้มีความอาลัยถึงผู้ที่ตายจากไปแล้วอันนี้จะเป็นประโยชน์แก่คนตายมากกว่า ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าหากคนที่ตายไปแล้วรู้สึกว่า พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคนที่รักไม่เศร้าโศกคิดถึงเขา เขาก็จะสบายใจความเศร้าโศกคิดถึงกันในระหว่างญาติพี่น้องที่อยู่กันคนละโลกเช่นนี้ มันทำให้ความผูกพันที่มีต่อกันทรมานคนที่ตายไปแล้วอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในขณะที่เขาเพิ่งตายมาใหม่ๆซึ่งแน่นอนเขาจะตัดความผูกพันที่มีต่อญาติพี่น้องของเขาไม่ได้ และถ้าตัดไม่ได้มันก็หมายถึงเขายังคงมีความรู้สึกเหมือนกับในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ แต่วิญญาณของเขาต้องมาอยู่ในร่างกายและในโลกซึ่งจะติดต่อกับญาติพี่น้องของเขาได้ยากอย่างที่สุดผู้ที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะมองเห็นผู้ที่อยู่ในโลกมนุษย์ได้ยินเสียงคำพูดของคนที่อยู่ในโลกมนุษย์แต่มนุษย์มองไม่เห็นเขาพูดกับเขาไม่ได้ติดต่อกับเขาไม่ได้ และความรู้สึกของเขาก็ตัดจากโลกมนุษย์ไม่ขาด เพราะความรักความอาลัยของญาติพี่น้องนั้นทำให้เขาต้องมีความผูกพันอยู่อีกตัดไม่ได้ แล้วลองคิดดูสิว่าจะทรมานเขาสักเพียงไหน มนุษย์เกือบจะทั้งโลกไม่ทราบความจริงอันนี้เลย แล้วท่านแนะให้นึกถึงพุทธพจน์ที่ว่า นะหิรุณนางวาโสโกวา ยาวัญญาปริเทวนา นะตังเปตานมัฏฐายะ เอวังติฏฐันติยาตโย การร้องไห้หรือความเศร้าโศก หรือความคร่ำครวญใดๆก็ตาม ไม่มีประโยชน์อะไรแก่ผู้ตายไปแล้ว เพราะการร้องไห้หรือการเศร้าโศกเป็นต้นนั้น ไม่ช่วยให้ญาติที่จะละจากโลกมนุษย์ไปแล้ว มีฐานะดีขึ้นเลย พุทธพจน์สั้นๆบทนี้ควรจะนึกถึงให้มาก และท่านแนะให้นึกถึงกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้หมั่นนึกถึงอยู่เสมอเป็นประจำคือ วันหนึ่งเราจะต้องพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งของอันเป็นที่รัก ไม่มีใครล่วงพ้นไปได้ คนที่หมั่นนึกเช่นนี้บ่อยๆ เมื่อคนที่รักตายจากไปจะไม่ค่อยเศร้าโศก และท่านบอกว่า ความเศร้าโศกของผู้ที่ยังอยู่ข้างหลังนี้ จะไม่ทรมานคนที่ตายไปแล้วก็ต่อเมื่อ หนึ่ง คนที่ตายไปแล้วยังหลับอยู่ หรือไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งซึ่งห่างไกลจากญาติพี่น้องมาก และไปมีเรื่องใหม่ที่ทำให้สนใจอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งไม่ได้นึกถึงญาติพี่น้องเลย ซึ่งในกรณีอย่างนี้มีน้อยรายมาก และผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์มาเกิดอยู่ในโลกของโอปปาติกะนั้น แม้ว่าจะหลับอยู่นานสักเพียงไรก็ตาม แต่สักวันหนึ่งเขาจะต้องตื่น และเมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว ด้วยอำนาจความเคยชิน เขาก็นึกถึงญาติพี่น้อง และทันทีที่นึกถึงก็จะเกิดความต้องการที่จะไปหา แล้วเขาก็จะไปถึงญาติพี่น้องได้ในทันที ยากที่ใครๆจะยับยั้งเขาไว้ได้ และในเมื่อไปแล้วได้เห็นสภาพของญาติพี่น้องกำลังอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจคิดถึงเขา เขาก็จะมีความเศร้าโศกเสียใจไปด้วย และพยายามที่จะหาทางปลอบโยน ถ้าหากว่าเขารู้ตัวว่าเขาตายจากโลกมนุษย์มาแล้ว บางคนก็อาจจะตัดใจได้บ้าง โดยคิดว่าเขากับเราอยู่คนละโลก แต่ส่วนมากจะตัดใจไม่ได้ และถ้าหากว่าเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้ตายจากโลกมนุษย์มาแล้ว ยังคิดว่าตัวเองยังเป็นคนอยู่ ถ้าคนอย่างนี้ก็จะยิ่งทรมานเขามากขึ้น และถ้าหากสันดานเดิมเป็นคนดื้อรั้นมาก ไม่ค่อยจะฟังเหตุผลในสิ่งที่ขัดแย้งกับความเข้าใจเดิม ถ้าเป็นเช่นนี้ความทรมานของเขาก็จะยืดเยื้อต่อไปอีกนาน แต่ถ้าหากเขาไม่เป็นคนดื้อรั้นอย่างนั้น เมื่อมีโอปปาติกะตนใดมาแนะนำให้เข้าใจถึงเรื่องความเป็นจริง และให้รู้จักปรับตัวเองเสียใหม่ ให้เหมาะสมในอันที่จะอยู่ในโลกของโอปปาติกะ ความทรมานก็จะมีอยู่ไม่นานแต่คนอย่างนี้หายาก เพราะเหตุนี้ท่านจึงอยากจะเตือนผู้ที่อยู่ในโลกมนุษย์ให้ละเว้นจากความเศร้าโศกเสียใจ สอง คนที่รู้ตัวมาก่อนที่จะตายและเคยมีความเข้าใจถึงชีวิตที่จะเกิดใหม่อยู่บ้าง และเมื่อถึงคราวที่จะตายจริงๆก็ปล่อยวางได้คนประเภทนี้เมื่อตายจากโลกมนุษย์มาแล้วจะมามีความสุขในโลกใหม่ทันที และแม้จะรู้ว่าญาติพี่น้องมีความเศร้าโศกเสียใจอะไรคิดถึงเขาเขาก็จะเป็นแต่เพียงสงสารแต่ก็ไม่ทรมานเขา ถ้าหากมีทางที่จะช่วยได้เขาก็จะพยายามช่วยแต่เมื่อเห็นว่าช่วยไม่ได้เขาก็จะปล่อยวาง ท่านแนะให้นึกถึงตัวอย่างในเรื่องมัทธกุณดลีในคัมภีร์ธรรมบท มัทธกุณดลีตายในขณะที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วมีจิตเลื่อมใสมากและรู้ตัวก่อนแล้วว่าจะต้องตายและปล่อยวางได้ เมื่อตายแล้วได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์มีความสุขในทันทีที่เกิด แต่แล้วก็ได้มองเห็นพ่อมานั่งร้องไห้ที่ป่าช้าทุกวันจึงได้ลงมาปรากฏกายให้พ่อเห็นและให้สติแก่พ่อจนกระทั่งพ่อหายเศร้าโศกทำให้พ่อกลายเป็นคนใจบุญไม่ตระหนี่เหมือนเมื่อก่อน ท่านบอกว่าตัวอย่างเช่นนี้จะจริงหรือไม่ก็ตามแต่ก็เป็นเรื่องที่มีข้อเท็จจริงและสอนใจคนได้ดีมากคนที่ตายไปแล้วญาติพี่น้องควรจะให้โอกาสและเวลาแก่เขาเพื่อให้เขาได้ปรับปรุงจิตใจของเขาให้เข้ากับโลกใหม่ จนกว่าเมื่อไรเมื่อเขานึกถึงเรื่องในโลกมนุษย์แล้วรู้สึกเฉยๆไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้จิตใจของเขาต้องเป็นทุกข์หรือกังวล นอกจากเมื่อมีอะไรที่จะทำเพื่อเป็นการช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือญาติพี่น้องก็ทำไปตามเหตุผลทำไปตามหน้าที่ โอปปาติกะที่อบรมจิตใจของตัวเองให้มีลักษณะเช่นนี้ได้แล้วเท่านั้นที่สมควรจะมาติดต่อกับมนุษย์ได้ ผู้ที่มีจิตอ่อนไหวไปตามเหตุการณ์ในหนหลังได้ง่ายไม่ควรจะมาติดต่อกับมนุษย์และมนุษย์ก็ไม่ควรจะทำอะไรชนิดที่จะเป็นเครื่องผูกพันให้เขาต้องมาวนเวียนอยู่กับตน มีโอปปาติกะเป็นจำนวนมากที่วนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์คลุกคลีอยู่กับมนุษย์และมีความทุกข์ทรมานหลายอย่าง โอปปาติกะประเภทนี้บางคนก็ช่วยให้พ้นไปจากความทรมานได้ แต่บางคนก็ช่วยยากเพราะเขากลับใจไม่ได้ เท่าที่ท่านอธิบายมาให้ฟังนี้ ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายจะดูไม่เป็นการจำเป็น ท่านบอกว่าเป็นคนละเรื่องกับที่ท่านอธิบาย การทำบุญให้กับคนตายเป็นสิ่งที่ควรกระทำแต่อย่าให้แก่พิธีมากนัก ควรจะทำโดยนึกถึงผู้ที่จะรับไทยธรรมคือพระสงฆ์ หรือใครก็ตามที่จะรับการบริจาคจากญาติของผู้ตาย เมื่อเห็นว่าสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์และจำเป็นแก่ผู้รับก็ควรจะทำในสิ่งนั้น อย่าไปนึกถึงคนตายจนเกินไป เพราะคนตายจะได้รับกุศล ก็ต่อเมื่อเขารู้และอนุโมทนา และการที่จะรู้ถึงการกุศลที่ญาติพี่น้องกระทำไปให้นั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้รู้เดี๋ยวนั้นคือหลังจากตายไม่นาน เพราะถึงแม้ว่าคนที่ตายไปแล้วจะรู้ว่าญาติพี่น้องทำบุญให้หลังจากตายมาเป็นเวลานานก็ได้ผล และโดยปกติ เมื่อญาติพี่น้องทำบุญอุทิศให้กับคนตายนั้น ก็มักจะมีพวกโอปปาติกะบางคนรู้ถึงการกระทำอันนี้และเก็บเอาไปบอกแก่คนที่ตายไปในเมื่อผู้นั้นมีฐานะที่จะรับรู้ได้แล้วท่านบอกว่าข้อนี้พวกมนุษย์ไม่ค่อยจะนึกถึงคอยแต่จะเป็นห่วงเหมือนกับว่าเขายังเป็นคนอยู่เมื่อถึงเวลากินจะให้กินอะไรทำนองนี้เป็นต้นมนุษย์หารู้ไม่ว่าคนที่ตายไปแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าตายจะเป็นด้วยเพราะสำคัญผิด หรือว่าเพราะยังหลับอยู่ หรือเพราะอะไรก็ตามในระหว่างนี้คนตายจะไม่ได้รับอะไรเลยและอีกประการหนึ่งสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่คนตายนั้นคือกุศล ไม่ใช่วัตถุหรือสิ่งของที่ญาติพี่น้องทำบุญไปให้ เพราะถึงอย่างไรเรื่องของการทำบุญนั้นใครจะทำแทนกันไม่ได้จะหยิบยื่นให้แก่กันเหมือนวัตถุไม่ได้ในทำนองเดียวกับจะรับประทานอาหารแทนกันไม่ได้ คนไหนรับประทานคนนั้นอิ่ม คนไหนไม่ได้รับประทานคนนั้นก็ไม่อิ่ม หรือเหมือนกับการเรียนหนังสือจะเรียนแทนกันไม่ได้คนไหนเรียนคนนั้นรู้คนไหนไม่เรียนคนนั้นไม่รู้ การที่คนตายได้รับกุศลจากการอุทิศให้นั้น หมายความว่าการทำบุญของญาติพี่น้องเป็นการเตือนความทรงจำถึงการกุศลที่เขาเคยทำมา หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นการกระตุ้นให้กุศลที่มีอยู่ในสันดานของเขาปรากฏขึ้นมา เมื่อเขามีความคิดเป็นกุศลแล้วกุศลที่เขามีอยู่นั่นแหละคือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดผลต่างๆดังที่ต้องการ คือเมื่อปรารถนาสิ่งใดเขาก็จะได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา และได้เท่าที่กุศลที่เขามีอยู่เท่านั้น ท่านแนะให้คิดว่า สมมุติว่าพระโพธิสัตว์ซึ่งท่านได้ทำบุญมาแล้วมากมายกุศลที่ท่านมีอยู่สามารถที่จะบันดาลให้เกิดผลได้มาก แล้วท่านจะอุทิศส่วนกุศลของท่านให้คนที่ตายไปแล้วเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้มีผลเหมือนอย่างท่านบ้าง คนที่ได้รับส่วนกุศลก็คือคนที่ได้รับรู้ในการกระทำของพระโพธิสัตว์แล้วมีจิตชื่นชมยินดีนั้น ผลที่จะเกิดขึ้นแก่เขาจะเหมือนกับผลที่เกิดกับพระโพธิสัตว์หรือไม่ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นแต่เพียงคนทำบุญชั้นธรรมดาท่านบอกว่าตัวอย่างอันเนี้ยให้เอาไปคิดจะได้ไม่งมงายในเรื่องการทำบุญให้กับคนตายท่านบอกว่ามีอยู่เหมือนกันบางคนพอตายจากโลกมนุษย์มาเกิดเป็นโอปปาติกะก็ได้รับกุศลทันทีในเวลาที่ญาติพี่น้องทำบุญให้ในระหว่างที่กำลังทำบุญเกี่ยวกับงานศพแต่บุคคลที่จะได้รับกุศลทันทีเช่นนี้จะต้องเป็นบุคคลที่มีบุญมาพอสมควรและจะต้องเป็นคนที่รู้ตัวก่อนตายเข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาปดีเข้าใจเรื่องโลกนี้โลกหน้าดีและในระหว่างที่ญาติพี่น้องทำบุญให้นั้นก็ยังอยู่ที่บ้านเดิมของตัวเองหรือไม่อยู่แต่ก็ได้รู้ได้เห็นการกระทำของญาติพี่น้องทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุดคือเขาปล่อยวางได้เขาไม่เศร้าโศกเสียใจที่ได้ตายจากโลกมนุษย์มา และบางคนแทนที่จะเสียใจหรือเกิดความหวาดกลัวต่อความตายตรงกันข้ามการตายทำให้เขาโล่งใจเพราะได้พ้นมาจากภาวะที่อึดอัดภาวะที่ทุกข์ทรมานหลายอย่าง เช่นร่างกายแก่ทรุดโทรมมีโรคเบียดเบียนมีความทุกข์ยากลำบากในเรื่องการทำมาหากินและเรื่องอื่นอีกหลายอย่าง บุคคลที่เตรียมตัวก่อนที่จะตายมานานแล้วเมื่อตายมาแล้วส่วนมากเขาจะหัวเราะและรื่นเริงทันที และผู้ที่มาคอยต้อนรับก็จะแสดงความยินดีที่เขาได้พบญาติเพื่อนหรือแม้จะเป็นคนอื่นแต่ก็เป็นคนที่เข้ากันได้กับพวกเขา ซึ่งจะทำให้พวกเหล่านั้นมีความยินดีเตรียมตัวมานานก่อนตาย คำนี้หมายความว่า ได้ศึกษาธรรมะมานานจนกระทั่งเข้าใจดีแล้วถึงเรื่องชีวิตนี้และชีวิตหน้าและไม่ประมาทเพราะไม่รู้ว่าจะตายวันไหนรู้แน่แต่เพียงว่ามันจะต้องตายแน่ เพราะฉะนั้นจึงได้หมั่นสร้างแต่ความดีสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอคนประเภทนี้แหละที่เรียกว่าเตรียมตัวมานานแล้วก่อนที่จะตายท่านอยากที่จะแลเห็นคนในโลกมนุษย์ได้เตรียมตัวอย่างนี้ซึ่งมันจะทำให้ภาระของผู้ที่คอยช่วยเหลือผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์มาเบาอกเบาใจขึ้นไม่หนักและยุ่งยากเหมือนอย่างที่ท่านแลเห็นอยู่ในทุกวันนี้ท่านแถมให้อีกนิดว่าเมื่อญาติพี่น้องทำบุญอะไรให้คนตายก็มักจะได้รับอย่างนั้น เช่นคนที่ตายไปเคยชอบรับประทานอะไรก็ทำบุญสิ่งนั้นไปให้ และคนที่ตายไปก็ได้รับสิ่งนั้นจริงๆท่านบอกว่าเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดี การที่คนตายได้รับของอย่างเดียวกันกับที่ญาติทำบุญไปให้นั้น ไม่ใช่เป็นเพราะของที่ทำบุญให้นั้นไปถึงคนตายโดยตรง หากแต่ว่าการทำบุญของญาติพี่น้องได้ทำให้จิตของเขาเกิดเป็นกุศลขึ้นมา และสิ่งของที่ญาติพี่น้องทำบุญไปให้นั้น ได้ไปเตือนความจำถึงสิ่งที่เขาเคยชอบแล้วเกิดความปรารถนาขึ้นมาเดี๋ยวนั้น ครั้นแล้วของสิ่งนั้นจึงได้เกิดขึ้นแก่คนตายจงจำไว้ให้ดีว่า ถ้าการทำบุญของญาติพี่น้องไม่ได้ทำให้จิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นในตัวเขาแล้ว สิ่งของที่ญาติพี่น้องทำให้จะไม่ถึงคนตายเลยเป็นอันขาด
เกิดเป็นทุกข์ ตายเป็นสุขจริงหรือ
ปัญหาข้อนี้ไม่ได้มีใครเป็นผู้ถามแต่ท่านปรารภขึ้นมาเอง เนื่องจากท่านได้ไปฟังปาฐกถาที่แผนกทำวิจัยเมื่อหลายอาทิตย์ล่วงมาแล้ว ซึ่งสุภาพสตรีผู้หนึ่งได้แสดงปาฐกถาในหัวข้อว่าเกิดเป็นทุกข์ตายเป็นสุขซึ่งผู้แสดงปาฐกถาพยายามที่จะอธิบายให้ท่านผู้ฟังเห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์อย่างไรและการตายเป็นสุขอย่างไรท่านฟังแล้วท่านรู้สึกว่าไม่ตรงกับความเป็นจริงเกรงว่าคนส่วนมากจะเข้าใจผิด เพราะโดยปกติก็มักจะเข้าใจอยู่แล้วว่าตายแล้วก็หมดเรื่องพ้นทุกข์พ้นร้อน คนที่ฟังก็อาจจะเข้าใจว่าการตายเป็นความสุขจริงๆ แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าหากคนไหนในขณะที่ตายเป็นสุขเกิดใหม่ก็เป็นสุข ถ้าในขณะที่ตายซึ่งไม่ว่าจะตายจากคนหรือตายจากโอปปาติกะ ถ้าในขณะที่ตายเป็นทุกข์เกิดใหม่ก็เป็นทุกข์จะไม่มีการกลับกันดังที่ว่าเกิดเป็นทุกข์ตายเป็นสุขเมื่อท่านได้ปรารภให้ข้าพเจ้าได้ฟังเช่นนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่คนทั่วไปควรจะรู้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้พยายามซักถามรายละเอียดซึ่งในที่สุดก็ได้ความดังต่อไปนี้ท่านบอกว่าขอให้นึกถึงพุทธพจน์ที่รู้กันดีว่าเมื่อจิตเศร้าหมองทุคติก็เป็นอันหวังได้ เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นอันหวังได้ โดยธรรมดาในขณะที่คนเราจะตายจะควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกับคนที่นอนหลับสนิทแล้วฝัน ในขณะที่ฝันเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกับในเวลาตื่นเมื่อเรานึกถึงเรื่องอะไรอยู่หรือนึกวาดภาพอะไรอยู่ในใจ เราอาจจะนึกไปตามที่เราปรารถนาได้ แต่ในเมื่อเราหลับแล้วเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ และก่อนที่จะหลับ เราจะบอกกับตัวเองว่าให้ฝันอย่างนั้นอย่างนี้ก็ย่อมทำไม่ได้ แต่มันมีกฎอยู่ว่า ถ้าโดยปกติในชีวิตประจำวันเราเป็นคนทำอะไรมีเหตุผลมีสติสัมปชัญญะรู้จักผิดรู้จักถูกและพยายามพูดแต่สิ่งที่ดีและนึกคิดไปในทางดีอยู่เสมอถ้าหากเราประพฤติตัวเช่นนี้ ก็หมายความว่าเราได้พยายามสร้างแต่วิบากของความดีให้เกิดขึ้นในสันดาน ถ้าหากเราเป็นคนมีสันดานดีดังที่กล่าวมา ก็เป็นอันหวังได้ว่าในขณะที่เรานอนหลับเราจะฝันดีเสมอ และในขณะที่กำลังจะตายก็เหมือนกันจิตใจจะต้องเป็นสุขไม่ขุ่นมัวจะมีแต่ความเบิกบานแจ่มใสจะเข้าใจอะไรได้ถูกต้อง แม้จะอยู่ในภาวะของความหลับหรือในภาวะของคนหมดสติหมดความรู้สึกตัวเพราะใกล้จะตายก็ตาม ก็จะเป็นคนมีเหตุผลนึกคิดอะไรในขณะนั้นก็จะประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะเหมือนกับในเวลาตื่นทีเดียวในความหมายดังที่กล่าวมานี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นอันหวังได้หมายความว่าในขณะที่ตายเมื่อใจเป็นสุขตายแล้วก็จะเป็นสุขเช่นเดียวกันทั้งนี้เพราะอะไรท่านบอกว่าเพราะวิบากของกรรมที่เป็นตัวนำปฏิสนธิในตอนนี้จะเป็นผู้วางรากฐานของชีวิตในชาตินั้นทั้งหมดซึ่งหมายความว่าตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายชะตาชีวิตจะต้องเป็นไปตามรากฐานที่วิบากอันเป็นตัวนำปฏิสนธินั้นเป็นผู้กำหนดไว้เพราะฉะนั้นในเมื่อขณะที่กำลังจะตายใจเป็นสุขก็แสดงให้เห็นว่าวิบากของกุศลกำลังให้ผล และถ้าหากในขณะที่กำลังจะตายนี้ถ้าสังเกตเห็นได้ชัดว่า ในขณะนั้นในใจมีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยมีความเข้าใจลึกซึ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเข้าใจอย่างลึกซึ้งในทางไหนก็ตาม เมื่อเกิดมาแล้วสมองของผู้นั้นก็จะแจ่มใสจำอะไรได้แม่นเข้าใจอะไรได้รวดเร็ว และถ้าในขณะนั้นในใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาปราณีความเสียสละความกล้าหาญความไม่กลัวตาย เมื่อเกิดมาแล้ว คุณสมบัติของสมองตลอดถึงบุคลิกลักษณะที่แสดงออกมาให้เห็นได้ในภายนอกก็จะบอกให้คนอื่นที่ชำนาญในการดูลักษณะรู้ได้ทันทีว่าพื้นเดิมของเขาจะต้องเป็นคนมีความดีต่างๆเหล่านี้สภาพของวิญญาณในขณะที่กำลังจะตายตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญที่สุดถ้าหากใจเป็นสุขเพราะมีแต่ความดีต่างๆเมื่อเกิดมาแล้วก็จะมีแต่ความสุขเป็นไปตามสภาพของความดีที่มีอยู่อันหนึ่งในขณะที่กำลังจะตายนั้นถ้าหากมีความปรารถนาที่จะเกิดมาทำอะไร หรือต้องการจะเป็นอะไร ถ้าหากความปรารถนาอันนั้นหนักแน่นมั่นคงและมีเหตุผลพอ ซึ่งหมายความว่า ความปรารถนาอันนั้นมีทางที่จะเป็นไปได้เพราะความดีที่จะเกื้อกูลให้สำเร็จสมความปรารถนานั้นมีอยู่อย่างเพียงพอสำหรับในกรณีอย่างนี้เมื่อเกิดมาแล้วใครๆก็ไม่อาจจะเปลี่ยนความตั้งใจของเขาให้เป็นอย่างอื่นแต่ถ้าความปรารถนาอันนี้ยังมีเหตุผลไม่พอ เขาก็อาจจะเปลี่ยนความปรารถนาอันนั้นได้ในเมื่อต้องประสบกับความผิดหวังบ่อยๆแต่ถึงกระนั้นก็เปลี่ยนยาก ความปรารถนาอันมีมาแต่เดิมนั้นจะเปลี่ยนไม่ได้ ก็เพราะมีความปรารถนาอย่างอื่นที่รุนแรงกว่าหนักกว่าซ่อนอยู่ในสันดาน เป็นความปรารถนาที่ไม่ได้แสดงออกในขณะที่กำลังจะตายเพราะไม่มีอารมณ์ที่จะมากระตุ้นความปรารถนาชนิดนี้ถ้าหากไม่มีอารมณ์หรือไม่มีใครมาคุ้ยเขี่ยให้ถูกจุดแล้ว มันก็จะเกิดขึ้นมาไม่ได้ ความปรารถนาที่ซ่อนอยู่นี้ถ้าถูกคุ้ยเขี่ยออกมาและมีกำลังแข็งแรงพอเขาก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิตไม่เป็นไปตามความปรารถนาเดิมจงจำไว้ให้ดีว่าคนเราจะเปลี่ยนวิถีชีวิตไปในทางไหนก็ตามจะต้องมีพื้นฐานในทางนั้นมาก่อนเสมอ ถ้าพื้นฐานเดิมไม่มีก็เปลี่ยนไม่ได้ เช่นสมมุติว่านายก หลายชาติมาแล้วนิสัยลักขโมยไม่มีเลย คนอย่างนายกเนี่ยแม้จะให้คบกับโจรคลุกคลีอยู่กับโจร หรือแม้จะถูกบังคับถูกเคี่ยวเข็นให้เป็นโจร หรือจะให้รางวัลอย่างไรก็ตาม นายกก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนชีวิตมาเป็นโจรได้เป็นอันขาดอย่างนี้เป็นต้นใครจะเปลี่ยนวิถีชีวิตไปในทางไหน เขาจะต้องมีพื้นฐานอย่างนั้นมาก่อนพระพุทธเจ้าทรงเปลี่ยนวิถีชีวิตของพระองคุลีมานให้เลิกจากการเป็นโจรแล้วให้หันกลับมาบวชเป็นพระซึ่งในที่สุดก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้นั้นก็เพราะพื้นฐานของพระองคุลีมาในทางกุศลมีมากพอที่จะให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ พระพุทธองค์จึงเสด็จไปโปรดได้ ถ้าหากท่านมีพื้นฐานไม่พอแล้วพระองค์จะทรงสอนให้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เลยถ้าตายเป็นสุขเกิดก็ต้องเป็นสุข คำพูดประโยคนี้ไม่มีการกลับกลายเป็นอย่างอื่น แต่ก็ต้องเข้าใจความหมายให้ดีและในทำนองเดียวกันถ้าตายเป็นทุกข์เกิดก็ต้องเป็นทุกข์ซึ่งหมายความว่าในขณะที่กำลังจะตายถ้าจิตใจเป็นทุกข์เพราะวิบากของอกุศลกำลังให้ผลตายแล้วเกิดใหม่ก็ต้องเป็นทุกข์อีกเช่นบางคนเพราะมีความโลภหรือมีความรักที่ไม่มีเหตุผล ถึงคราวปล่อยวางก็ไม่รู้จักปล่อย ยังมีความรักความอาลัยในทรัพย์สมบัติในญาติพี่น้องหรือในสิ่งใดก็ตาม ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางที่จะเอาไปได้ และรู้แน่ว่าจะต้องจากไปเดี๋ยวนี้ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งควรจะปล่อยวางได้แล้วแต่ก็ไม่ปล่อย แสดงให้เห็นว่าตัณหาราคะโมหะอวิชชาอุปาทานที่สะสมเอาไว้กำลังให้ผลจิตใจจึงได้เป็นทุกข์หรือบางคนในขณะที่กำลังจะตายมีความอาฆาตพยาบาทในใจเต็มไปด้วยโทสะ จิตใจเป็นทุกข์เร่าร้อน หรือบางคนเพราะเหตุที่เคยทำกรรมชั่วและทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นมามากในเวลาจะตายภาพของเหตุการณ์ในหนหลังมาปรากฏหรือไม่เช่นนั้นบุคคลหรือสัตว์ที่ตัวเองเคยฆ่า หรือเคยทำความเดือดร้อนให้แก่เขาซึ่งเขาได้ตายไปก่อนแล้วและบัดนี้เขาซึ่งกำลังเกิดเป็นโอปปาติกะอยู่ได้มาคอยตามล้างตามผลาญเพราะความโกรธแค้นของเขาคนที่กำลังจะตายเมื่อได้เห็นภาพต่างๆเหล่านี้จิตใจก็ย่อมจะเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานต่างๆ อย่าลืมว่า ในขณะที่คนเรากำลังจะตายนั้น ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกับคนที่นอนหลับแล้วฝันเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวเองได้ทำบาปเอาไว้มากในสันดานเต็มไปด้วยวิบากของความชั่วร้ายต่างๆ เมื่ออยู่ในฐานะอย่างนี้ ก็จะต้องตายอย่างเป็นทุกข์แน่นอน และเมื่อเกิดใหม่ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนหรือเป็นโอปปาติกะ ก็จะต้องได้รับความทุกข์ไปเกือบตลอดชาติ และถ้าหากไม่มีกุศลอันใดที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้บ้างแล้ว ก็จะอยู่ในความทุกข์ทรมานไปจนตลอดชีวิตทีเดียวคนในโลกมนุษย์ที่ได้รับความทุกข์อย่างนี้ก็มีให้เห็นอยู่ทั่วไปแต่ถึงกระนั้นภาพที่น่าสังเวชเหล่านี้ก็ยังไม่มากเท่ากับในโลกของโอปปาติกะท่านบอกว่าคนที่คิดฆ่าตัวตายเพื่อหนีจากความทุกข์ในโลก ไม่มีแม้แต่รายเดียวที่ตายแล้วจะเป็นสุข คนที่ถูกเขาฆ่าตายถ้าหากทำใจให้เป็นสุขได้เหมือนท่านมหาตมะคานธีตายแล้วก็เป็นสุข ท่านมหาตมะคานธีถูกคนร้ายยิงตายก่อนที่จะตายท่านก็สังหรณ์ใจมาก่อนแล้วว่าอาจจะถูกฝ่ายปรปักษ์ฆ่าแต่ท่านก็ได้ปลงตกแล้วและในขณะที่ถูกยิงและกำลังจะทรุดตัวลงไปท่านก็ยังให้อภัยแผ่เมตตาให้กับคนที่ยิง ความโกรธหรือความขุ่นเคืองแม้แต่เพียงนิดนึงไม่มีอยู่ในดวงใจของท่านสำหรับท่านมหาตมะคานธีเมื่อตายแล้วก็เป็นสุขทันทีอันนี้ท่านบอกว่าท่านเข้าใจดีทีเดียวเพราะได้รู้จักและพบกันเสมออีกคนหนึ่งคือท่านโซเครติส ท่านถูกบังคับให้ต้องดื่มยาพิษท่านนักปราชญ์ของกรีกคนนี้ได้รู้จักสภาพของความตายเป็นอย่างดี ท่านไม่กลัวตายเลยท่านเป็นผู้ให้แสงสว่างแก่มนุษย์ในยุคนั้นท่านผู้นี้ก็อีกเหมือนกันแม้จะได้ชื่อว่าดื่มยาพิษฆ่าตัวเองแต่ท่านก็เป็นสุขก่อนที่จะตาย และเมื่อตายแล้วท่านก็เป็นสุข คนที่ตายด้วยการถูกฆ่าหรือด้วยอุปัทวเหตุใดๆก็ตาม ถ้าหากใจเป็นสุขในขณะที่กำลังจะสิ้นใจก็เป็นอันหวังได้แน่นอนว่าเมื่อเกิดมาก็ต้องเป็นสุข แต่คนในโลกนี้ส่วนมากที่ฆ่าตัวตายหรือถูกฆ่าตาย หรือตายด้วยอุปัทวเหตุน้อยคนนักที่จะตายอย่างเป็นสุขในขณะที่ตายมักจะได้รับการทรมานจากตัณหาราคะจากความโลภจากโมหะ หรือจากอวิชชาของตัวเพราะฉะนั้นเท่าที่ท่านมองเห็นผู้เกิดใหม่ในโลกของโอปปาติกะที่มาจากสภาพดังที่กล่าวมานี้ ไม่ว่ารายไหนเมื่อท่านเห็นแล้วล้วนแต่เป็นภาพที่น่าสังเวชได้สร้างความหนักใจให้แก่คนที่มีหน้าที่คอยช่วยเหลือคนเหล่านี้มากมายเหลือเกินและด้วยเหตุนี้อีกประการหนึ่งที่บุคคลในโลกของโอปปาติกะได้พยายามกันมาเป็นเวลานานนักหนาแล้วที่จะแจ้งข่าวอันนี้ให้มนุษย์ทราบในบางยุคก็รู้สึกว่างานอันนี้ได้รับผลดี คือมีคนในโลกมนุษย์ที่สามารถจะติดต่อกับคนที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะได้อย่างสมบูรณ์และมีแพร่หลายพอที่จะทำให้คนในโลกเข้าใจเรื่องนี้ได้ถูกต้องแต่ในบางยุคอย่างที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่ายุคมืด ยุคนี้เป็นยุคที่การติดต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกโอปปาติกะทำได้ยากอย่างที่สุด และถึงแม้จะมีบางคนอ้างว่าติดต่อได้ก็เป็นความหลอกลวงเสียมากกว่า ไม่ได้นำข่าวที่แท้จริงมาบอกให้กับมนุษย์เลยก่อนจะจบตอนนี้ท่านยังแถมให้นิดหน่อยว่า สำหรับในยุคนี้รู้สึกว่าจะเป็นยุคแห่งวิญญาณเพราะคนที่ติดต่อกับโอปปาติกะได้และถ่ายทอดความรู้จากโลกโอปปาติกะมาสู่โลกมนุษย์นั้นผู้ที่ทำได้ผลพอประมาณรู้สึกว่ามีอยู่ทั่วไปและมีอยู่หลายประเทศ แต่ที่นับว่าสมบูรณ์จริงๆนั้นยังไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นแห่งนี้ คือที่สำนักค้นคว้าทางวิญญาณนี้หรือที่ไหนก็ตาม เพราะตราบใดที่ยังไม่มีการพิสูจน์ออกมาอย่างขาวสะอาดว่าคนที่ได้ตาทิพย์มีจริงคนที่ได้มโนมยิทธิมีจริงการถ่ายทอดความรู้ระหว่างโลกทั้งสองจะเป็นไปอย่างสมบูรณ์ไม่ได้